กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงนะคะ นี่เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะ เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีภูเขาและก็คอซิตินนะคะ ใครที่สนใจและก็อยากจะรู้ว่าคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้า ตัวเราเองสามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ได้ไหมเนี่ยสามารถโทรหาเราได้เลยนะคะเบอร์ call center ของเรา ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะมาบอกโปรกันก่อนนะคุณผู้ชมนะคะหนึ่งกล่องมี หกสิบ แคปซูลนะคะทานได้เช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาท ซื้อ สอง กล่อง ห้าพัน บาท ลดพิเศษไปเลย ห้าร้อย เหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาท เบอร์เดิมที่ขึ้นล่างด้านล่างหน้าจอโทรไปสั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ค่ะนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าปูไปรยาแต่งงานแล้วอยากจะชวนมาลง Miss Universe นะคุณผู้ชมนะปูเขาบอกว่าปฏิเสธว่า performance ไม่ได้ยังดีไม่พอนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็สงสัยเรื่องของสามีของปูไปรยานั่นเองนะคะเขาบอกเปิดอาชีพสามีปูไปรยาหลังคนสงสัยว่าทำไมถึงรวยเอารวยเอานะคะ หลังจากที่นางเอกสาวปูไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิกได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจนะฮะเจ้าบ่าวนักธุรกิจนะคะชาวเอเชียนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่างานนี้สุดอลังการงานสร้างนะคะทั้งชุดเจ้าสาวแบรนด์ดังสร้อยเพชรที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวมอบให้นะคะที่แบบว่ามูลค่าสูงมากแล้วก็ค่าดอกกุหลาบนะทุกสายพันธุ์ที่มาร่วมกันอยู่ในงานนี้แล้วก็ค่าตกแต่งสถานที่นะคะรวมทั้งหมดก็น่าจะจุกอยู่นะคะมาเขาบอกว่ารวมๆกันแล้วน่าจะประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวงานนี้เลยทำให้หลายคนเนี่ยเกิดตั้งการตั้งคำถามว่าสามีของนางเอกคนดังเนี่ยไปยาเนี่ยคือใครเขาเป็นใครนะคะสำหรับเจ้าบ่าวป้ายแดงของนางเอกคนนี้นะคะเขามีชื่อว่าก๊กเหรอ โก๊กเหรอเป็นหนุ่มนะคะวัย สี่สิบหก ปีเป็นนักธุรกิจเอเชียระดับมหาเศรษฐีรู้จักกับสาวปูผ่านทางคุณแม่ซึ่งตอนแรกเนี่ยเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วปูไปรยาเธอชอบผู้ชายหน้าตี๋อยู่แล้วนะคะแต่ด้วยความที่สามารถพูดคุยและปรึกษากันได้ทุกเรื่องอีกทั้งในวันที่คุณพ่อของเธอป่วยเนี่ยเขาก็สามารถไปเฝ้าไข้นะคะให้แม้ให้แม้ให้แม้ให้ให้ได้นะคะจึงทำให้เธอเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งนะคะอีกทั้งยังเป็นคนที่เข้าใจเข้าอกเข้าใจสาวปูด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะ และก็นะคะเรื่องของการทุ่มเทการทำงานของปูทุกคนก็ให้ทั้งอะไรก็เข้ากันได้ดีจนอายุที่ห่างกันถึงสิบสองปีเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคใดๆในเรื่องของความรักก่อนจะตัดสินใจแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมาเพียงแค่สองปีนะคะนอกจากนี้เนี่ยในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีนะคะพิธีกรก็ยังได้เปิดเผยอีกว่าสามีของปูเนี่ยรวยมากและก็รวยจริงๆเป็นเจ้าของกาแฟที่ประเทศเวียดนามนะคะอย่างเวลาไปเวียดนามเนี่ยทุกคนก็จะไปซื้อกาแฟ ซึ่งก็เป็นกาแฟของแฟนปูไปรยาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็แสดงว่ารวยจริงๆเพราะว่าขายทั้งเมืองเวียดนามเลยทีเดียวนะคะก็เป็นหนุ่มเวียดนามนะคะเป็นหนุ่มเวียดนามเป็นมหาเศรษฐีนะคะเป็นมหาเศรษฐีชาวเวียดนามนะคุณผู้ชมนะคะ เวียดนามเออปูไปรยาเนี่ยจริงๆแล้วเธอชอบผู้ชายหน้าตี๋นะตั้งแต่เข้าวงการแล้วนะคะแฟนคนแรกของเธอถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นโจอี้บอยนี่แหละค่ะนะคะอืมแล้วเธอก็เพิ่งจะมามีแฟนฝรั่งฝรั่งกับตอนที่ว่า สักพักใหญ่ๆแล้วนานแล้วนะคะตอนนั้นทำทำเป็นทูตเป็นทูตอยู่ ยู เอ็น นะคะ ก็มีแฟนเป็นฝรั่งฝรั่งแต่แฟนก็หล่อนะคะแล้วก็มาได้แฟนเป็นมหาเศรษฐีชาวเวียดนามก็เนี่ยหนุ่มคนนี้แหละคุณผู้ชมขานะคะเจษพิพัฒน์โล่งอกเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีใครมาด่าแล้วนะคะหลังปรางกับโอบเนี่ยเริ่มเปิดตัวคบกันนะคะ เมาส์กันมานานเลยเรื่องเจษเจษพิพัฒน์นะคะเลิกลากับวิววรรณรสเพราะมีนางเอกสาวปรางนะคะเข้ามาเป็นมือที่สามตอนนี้เนี่ยพอมีข่าวโอบโอบนิธินะคะกับปรางควงคู่กันไปที่ภูเก็ตก็ทำเอาหนุ่มเจษเนี่ยโล่งอกโล่งใจเลยทีเดียวนะคะตอนนั้นมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ไงเวถ้าเวลามันผ่านไปหลังจากละครมันจบที่เราไม่ต้องไปโปรโมทแล้วก็คงจะไม่เป็นเป็นไปตามความความเป็นจริงซึ่งความเป็นจริงเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละครับถามว่าคอมเมนต์แย่ๆลดลงไปเยอะไหมผมว่ามันก็ตามกระแสที่มันเปลี่ยนไปด้วยและไปตามความเป็นจริงที่คนเขาเห็นด้วยว่ามันคืออะไรตอนนี้ไม่ได้เจอคอมเมนต์พวกพวกนั้นแล้วก็จะหายไปแล้วผมว่าคนคงรู้แล้วแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจริงมันไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะมันมีภาพปาปารัสซี่หลุดออกมาเนี่ยนะคะว่าน้องโอบกับสาวปรางเนี่ยเขาเรียกว่าไปด้วยกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนต่างชาติพลุกพล่านมากเลยทีเดียวนะคะ กับโอบ ก็เตะบอลด้วยกันก็ไม่มีแซวก็มีก็มีอ๋อก็มีไปแซวเฮ้ยยังไง ไม่ได้นะเสียงดิฉันไม่ได้นะคะเพราะเสียงฉันทำผู้ชายไม่ได้นะคะเฮ้ยยังไงนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเพ่นะคะผมก็มองทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่น่ารักทั้งคู่เขาก็น่ารักเข้ากันได้ดีในในทางของศิลปินชอบร้องเพลงก็น่ารักดีครับรอฟังรอฟังจากปากเขาและเธอดีกว่านะครับอันนี้น้องน้องเจดเขาพูดนะคะก็หลุดพ้นข้อหานี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจษเจษฎ์พิพัฒน์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็คนเข้าไปถล่มเยอะมากเลยว่าปางกับเจดเนี่ยต้องมีข่าวคู่กันแน่นอนเลยต้องไปแอบคบกันแน่นอนในกองละครกองละครกองละครแต่สุดท้ายเมื่อเปิดป้ายออกมาแล้วไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะก็โล่งอกโล่งใจแทนน้องเจดด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนพี่ยังว่างน้องเจดก็มาคุยกับพี่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครด่าน้องเจดเดี๋ยวพี่จัดการให้ค่ะนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะ เอ็น เค มีเคอร์ซิตินและก็พลูคาว สารสกัดจากธรรมชาติที่จะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงนะคะ ไม่ว่าคุณจะวัยไหนอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณป่วยขึ้นมาให้นึกถึง เอ็น เค นะคะ หนึ่งกล่องมี หกสิบ แคปซูล ทานได้เช้ากับเย็นครั้งละ หนึ่ง เม็ด ราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาท สอง กล่อง ห้าพัน บาท ไม่ขายขายเพียง สี่พันห้าร้อย บาท หยิบโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ